ใช้พร้อมกับโซดาไฟไม่ได้นะคะระเบิดนะคะเผื่อที่บ้านมีอยู่แล้วไปใส่รวมกันเลยต้องเตือนไว้ก่อน
ระเบิดกัน วันแม่ดีเลย
เดี๋ยวแม่กรี๊ด ขอบคุณมากนะคะ เจ็ดสิบห้าบาทค่ะใช้พร้อมกับโซดาไฟไม่ได้นะคะระเบิดนะคะเจ็ดสิบห้าบาทค่ะใช้พร้อมกับโซดาไฟไม่ได้นะคะระเบิดนะคะ
โซดาไฟที่ความเข้าใจมันคือเป็นเกล็ด
เกล็ดใช่ค่ะเดี๋ยวเผื่อที่บ้านมีอยู่แล้วไปใส่รวมกันเลยต้องเตือนไว้ก่อน
อันนี้มันคือน้ำยา
จ้ะ จ้ะอย่าใช้พร้อมกันใช้พร้อมกันไม่ได้
ระเบิดกันดีนะ วันแม่ดีเลย ระเบิด
เดี๋ยวแม่กรี๊ด ขอบคุณมากนะคะ
อาจจะเป็นที่เหมือนเขาว่าว่าไปใส่ในท่อน้ำแล้วมันมีกลิ่น
มันโล่งแต่มันออกไม่ได้พี่กลิ่นมันแรงมาก
แล้วพี่สงสัยคนอื่นไหมอย่างแฟนของน้องเขาอะไรเงี้ย
ก็มีบ้าง
อ๋อ
ที่มีข่าวว่าพี่เลิกกับพี่นกไม่ไม่จริงใช่ไหมครับ ก็ยังอยู่ด้วยกันไปไปมามาอยู่
พี่ต้องมีหน้าที่ที่จะไปดู
ผมต้องไปดูแลแม่อยู่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วได้เจอพี่นกเขาล่าสุดเมื่อไหร่ครับพี่
ก็เมื่อเดือน มีนา
กระแสที่เขาบอกว่าผู้กองนกฆ่าตัวตายนี่เจ๊เชื่อไหม
ไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะวันที่วันแม่ยังตอนเก้าโมงเช้ายังทักไลน์กันอยู่เลย
อืมทักไลน์ยังไงฮะ
ทักไลน์ก็สวัสดีกันทุกวันไงเออแล้วแบบวันศุกร์กันคุยกันถึงสี่โมงเลย ว่า มันจะนกจะไปเที่ยวไหนวันแม่นกจะไปได้ยังไง ปอดไม่ค่อยดีจะไปรับ สารพิษได้ยังไง
อืม
ใช่ไหม
เอาเขาป่วยมีโรคประจำตัวเหรอ
ประจำตัว
ประจำตัวอะไรครับ
ปอดเขาไม่ดี
อ๋อ
เขานอนโรงพยาบาลมาเมื่อเดือนแล้วนอนตั้งเจ็ดแปดวันน่ะ เออเขาไม่ฆ่าตัวตายแน่นอนเพราะคุยกันอยู่ตลอดเจอกันทุกวัน
แล้วส่วนเรื่องเขากับสามีเขายังอยู่กันไหม
เขาอยู่แต่สามีเขาอยู่ใต้เขาไปดูแล แม่เขาไงตอนนี้ก็ดูแลน้องสาวอยู่ก็กลับมาแล้ว
อ๋อที่บอกว่าเลิกกันก็ไม่จริง
ไม่ได้เลิก
อ๋อ แล้วบอกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ไม่จริง
คือคือคือหลังจากแฟนเขาเกษียณไงเขาก็ไปอยู่เขาไปดูแลแม่ที่ใต้ไงเจนกก็จะ
ก็ไปไปมามา
ใช่เขามาอยู่นี่ก็เป็นเป็นภาระไงเขาก็อ้างนี้เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกับลูกสาวเขาก็จะไปไปมามากันตลอด
อืม แล้วส่วนตัวเจนกอะ
นกก็ไม่มีอะไรเลย
นิสัยเป็นไงฮะ
ใส่แกรักลูกมาก แกทำทุกอย่างเพื่อลูกได้เสมอ
อืม เห็นว่าเตรียมซื้อบงซื้อบ้านไว้แล้ว
ซื้อบ้านแล้วเตรียมซื้อแล้วแล้วก็แบบไปเอ่อผ่อนดาวแล้ว
อืม อยากจะบอกอะไรกับพวกโซเชียลไหมที่ไปคอมเมนต์ต่างๆนานา
ว่าอย่าไปมโนว่าเขาฆ่าตัวตายอะชีวิตเขาไม่ถึงขนาดนั้นลูกเต้าทำงานดีหมดเขาก็จะเกษียณเดือนหน้าแล้วเขาคุยกันบอกเนี้ย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ